สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sa payakorn หรือสาวไพ่ทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงรายเดือนของชาวราศีตุลประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าชาวราศีตุลนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนมิถุนายนนะคะ การทำนายดวงนี้เป็นดวงโดยรวมโดยกว้างอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ดูอย่างมีสตินะคะ ซึ่งการทำนายดวงนี้นะคะ เป็นการทำนายดวงตามราศีนะคะ ราศีเกิด แต่ถ้าใครอยากดูลัคนาเกิดก็ดูได้นะคะ ดูทั้งสองอย่างเทียบกันก็ได้นะคะ ที่สำคัญดูแล้วดูแบบมีสตินะคะ อย่าดูแบบงมงายนะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณ การกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสับไพ่แล้วก็จะหยิบไพ่แทนชาวราศีตุลนะคะ มาดูไพ่ใบแรกเลยค่ะ จะดูในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะคะ จะเป็นการดูดวงทั่วไปก่อนนะคะ แล้วก็จะดูให้ทีละเรื่องแยกตามการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักนะคะ อ่ามาดูไพ่ใบแรก ได้ไพ่แฮงแมนค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงเดือนนี้เดือนมิถุนายนนี้ ชาวราศีตุลอาจจะมียังมีพันธะยังมีภาระยังมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันยังไม่หลุดออกจากหัวนะคะ ยังมีติดอยู่ยังมีพันธะภาระผูกพันอยู่ อาจจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะ ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวปรับกล้องแป๊บนึงค่ะ เนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะ เนื่องจากการงานอาจจะยุ่ง ช่วงนี้งานยุ่งงานเยอะนะคะ งานยุ่งงานเยอะเป็นภาระและก็เป็นสิ่งที่มันทำให้คุณเกิด มีกิเลส มีตัณหา มีราคะ <laughs> นะคะ มีความอยากนะคะ ไพ่เดวิลขึ้นมานี่ เป็นเรื่องของกิเลสตัณหา ไอบายมุขลุ่มหลงมัวเมานะคะ มันทำให้คุณอยู่ลุ่มหลง ซึ่งก่อนหน้านี้คุณอาจจะแบบชีวิตคุณแบบสมบูรณ์พูนสุข แฮปปี้นะคะ มีความสุขดีนะคะ อืม สมบูรณ์พูนสุข แฮปปี้ มีความสุขดีนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะ อ่า ได้ไพ่ The Empress ขึ้นมาหรือ แล้วก็ได้ไพ่ Queen of Cups ขึ้นมานะคะ บางสิ่งบางอย่าง แต่ก่อนคุณต้องคิดเองนะคะ คิดแบบอยู่ในมุมของตัวเองนะคะ เนาะ คิดเยอะ คิดมากนะคะ เนาะ และมีไพ่แปดถ้วยนะคะ ไพ่บอกว่าชาวราศีตุลคุณต้องก้าวข้าม สิ่งเดิมๆ สิ่งที่คุณที่คุณเคยทำเดิมๆ ต้องก้าวข้าม ก้าวข้ามผ่านหรือว่าหันหลังให้กับสิ่งเดิมๆ สิ่งที่มันทำให้คุณรู้สึกเศร้า คุณรู้สึกท้อแท้สิ้นหวัง หมดหวัง หมดแรง หมดพลังนะคะ คุณต้องก้าวข้ามให้ได้ ถ้าคุณก้าวข้ามไม่ได้เนี่ย ชีวิตคุณก็ไปต่อยากนะคะ ก็จะวนลูปมาเดิมๆนะคะ ก็จะวนลูปมาเรื่องเดิมๆนะคะ มีไพ่ Temperance ขึ้นมาเห็นไหม ไพ่ Temperance ขึ้นมาแล้วมาตรงตำแหน่งนี้ ไพ่บอกเลยนะคะว่าคุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างให้มีการเปลี่ยนแปลง เพื่อจะได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ คุณจะต้องเปลี่ยนตัวเอง บางคนอาจจะต้องเปลี่ยนตัวเอง บางคนอาจจะเปลี่ยนที่อยู่อาศัย บางคนอาจจะต้องเปลี่ยนงานนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนครั้งนี้มันจะทำให้ชีวิตของคุณน่ะดีขึ้น แต่ถ้าคุณไม่เปลี่ยนน่ะ คุณก็วนลูปอยู่ที่เดิม นะคะ เห็นไหมคะ มีไพ่ Chariot ขึ้นมา บางทีบางคนบางท่านอาจจะต้องได้เดินทางไกลนะคะ เปลี่ยนแบบจากเคยทำงานที่เดิมอาจจะไกลขึ้นกว่าเดิม เดี๋ยวต้องเดินทางนะคะ ไม่หยุดอยู่กับที่ ไม่นิ่ง ไม่หยุดอยู่กับที่นะคะ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไพ่พระขึ้นมา ไพ่ Hierophant ขึ้นมา ไพ่บอกว่า อ่า จริงๆคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง คอยช่วยเหลือ คอยดูแลนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือที่คุณอยู่ณตอนนี้นะคะ ขอเพียงคุณ อ่า สวดมนต์ หมั่นสวดมนต์ ไหว้พระ อธิษฐานจิต แล้วก็ อ่า ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอย คอยคุ้มครอง คอยดูแลนะคะ มีไพ่ที่สำคัญคุณจะต้องมีความขยัน ขยันหมั่นเพียรเท่านั้น คุณถึงจะ อ่า อยู่รอดนะคะ นี่คือไพ่โดยรวมของชาวราศีตุลนะ อย่างที่บอกนะคะ ไพ่ช่วงนี้ชีวิตคุณช่วงนี้เหมือนทำอะไรก็ติดติดขัดขัดทำอะไรแบบไม่ราบรื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน งานยุ่ง งานเยอะ งานอะไรเงี้ย และก็มีอบายมุขบางสิ่งบางอย่างเข้ามาล่อตาล่อใจทำให้คุณ เกิดความอยากมีอยากได้อยากเป็นอยากนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะไม่รู้ปัญหานะคะ ไพ่เลยบอกว่าคุณต้องก้าวข้ามให้ได้ เพราะจะทำให้ไม่งั้นคุณจะรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังเสียใจนะคะ เบื่อหน่าย คุณจะต้องก้าวข้ามผ่านให้ได้ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง ชีวิตคุณต้องมีการเปลี่ยนแปลง ชีวิตคนเราต้องเดินหน้าไปนะคะ ที่สำคัญนะคะ ทำทุกอย่างด้วยความมีสติ มีความรอบคอบนะคะ แล้วก็คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองคุณอยู่ ดูแลคุณอยู่นะคะ ฉะนั้นบางคนบางท่านอาจจะลืมไปนะคะ อาจจะลืมไปว่า เอ๊ะ เราเคยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคอยดูแลนะ ลองหันกลับมาแล้วก็ไหว้ดูนะคะ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไหว้สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจนะคะ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของการงานก่อนเลยนะคะ เปิดไพ่การงานก่อนเลยนะคะ ไพ่การงานของคุณนะคะ เดี๋ยวจะเปิดไพ่เพิ่มให้ในเรื่องของการงานนะ ไพ่การงานของชาวราศีตุลมาดูซิว่าการงาน ไพ่ที่เห็นในเรื่องของการงานนะ มีไพ่ห้าไม้เท้าขึ้นมาเลยนะคะ การงานของคุณค่อนข้างจะยุ่งนะในเดือนนี้ ไพ่การไพ่แปดเหรียญขึ้นมา ไพ่ใบเดิม เหมือนไพ่ใบสรุปเห็นไหมคะ ไพ่ใบเดิมขึ้นมา ไพ่แปดเหรียญขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าการงานของคุณในช่วงนี้ ในช่วงนี้นะ ในช่วงนี้การงานของคุณค่อนข้างจะหนักจะเยอะจะยุ่งนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นถ้าคุณขยัน มีความขยัน มีความอดทน มีความมุ่งมั่นนะคะ มีความตั้งใจคุณก็จะผ่านบททดสอบนี้ไปได้ในเรื่องของการงานนะคะ เพราะงานมาคู่กับเงินนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามา ถ้าคุณสู้ไม่ถอย มีการเริ่มต้นที่ดี คุณจะได้รับชัยชนะหรืออ่าความขยันความมุ่งมั่นจะมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะคะ ในเรื่องของการงานถ้าใครทำงานเกี่ยวกับงานต่างประเทศ งานต่างชาติ งานเกี่ยวทำงานบางคนทำงานบริษัทต่างชาติ บางคนทำงานเกี่ยวกับการติดต่อต่างประเทศ บางคนทำงานเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์จะดีนะคะ ขอเพียงมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจจริงนะคะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ อย่างที่บอกนะ บอกไปแล้ว ถ้าใครอยากเปลี่ยนงานช่วงนี้ ถามว่าเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้นะคะ ให้ Temperance ขึ้น เขาบอกว่าให้หันหลังกับสิ่งเดิมๆ ถ้ามันไม่โอเค เปลี่ยนเลยค่ะ เปลี่ยนแล้วจะดีขึ้นนะคะ ในเรื่องของการงานนะ มาดูในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินบอกแล้วมีไพ่แปดเหรียญขึ้นมา ไพ่แปดเหรียญการเงินของคุณมันก็โอเคนะ ค่อนข้างจะโอเคในเรื่องของการเงินชาวราศีตุลเนาะ การเงินของคุณนะ การเงินของคุณช่วงนี้อาจจะมีเงินเข้ามือหน่อยเนาะ มีเงินเข้ามือมาให้เก็บหอมรอมริบมาให้จับจ่ายใช้สอยในเรื่องของการเงิน แต่คุณก็ยังมีพันธะมีภาระ แต่ที่สำคัญคุณน่ะชอบใช้จ่ายเงินไปเรื่องกับความสวยความงามนะคะ หรือหมดเปลืองไปกับเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมอะไรประมาณนี้เลยนะคะ เนาะ การเงินของคุณให้ระวังนะคะ มีเงินเข้ามาแต่ไม่ได้ว่ามีเยอะนะคะ มีเงินเข้ามาให้จับจ่ายต้องรู้จักเก็บรู้จักประหยัดรู้จักมัธยัสถ์นะคะ อย่าใช้จ่ายเกินตัวนะคะ เมื่อไหร่ที่รู้คุณใช้จ่ายจนเกินตัวคุณอาจจะมีเรื่องของภาวะการขัดสนนะคะ เงินขาดมือได้เงินไม่คล่องมือได้นะคะ ฉะนั้นในเรื่องของการเงินช่วงนี้ก็ให้ระวังหน่อยนะ ไม่ใช่แบบเออมีเงินมาแล้วก็ใช้จ่ายหมดเลยนะคะ มาดูในเรื่องของ ในเรื่องของโชคลาภ พูดเรื่องการเงินแล้วก็ต่อด้วยเรื่องของโชคลาภเลย โชคลาภของชาวราศีตุล มีไพ่ควีนถือเหรียญ หนึ่งเหรียญคุณจะมีโชคลาภค่ะ คุณจะมีโชคลาภทางการเงินจะได้เงินก้อน เงินได้มาจากไหน ได้มาจากความฝันนะคะ เนาะ โชคลาภนะ ใครอยากเสี่ยงโชคลองดูนะคะ สวดมนต์ไหว้พระนะคะ สวดมนต์ไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็อธิษฐานจิตนะคะ แล้วก็โชคลาภที่ได้อาจจะได้จากความฝันนะคะ หรือสิ่งที่คุณไปบูชาไปสักการะไปขอพรนั่นแหละนะคะ อ่ะ โอเค มาดูในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพช่วงนี้คุณเครียดมาก <laughs> คุณเครียดหรือเปล่า คุณนอนไม่หลับไหมนะคะ คุณรู้สึกว่าจิตใจคุณไม่ค่อย ไม่ค่อยดีนะคะ อย่าลืมบอกถ้าจิตใจไม่ค่อยดีให้ ให้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะ บางคนมันก็ช่วยได้นะ เออ สุขภาพบางคนอาจจะมีปวดหัวเวียนหัวได้ หรือ หรือมีปัญหาเรื่องมดลูกพวกนี้ได้นะคะ เรื่องสุขภาพนะคะ บางคนปวดหลังนะ ปวดหลังอาจจะมีปวดหลังได้นะคะ ปวดหัวนอนไม่หลับเครียด เห็นไหมคะ ของชาวราศีตุลนะ ฉะนั้นเรื่องสุขภาพต้องดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะ ไม่ใช่ทำแต่งานไม่ดูสุ- ดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ มาดูในเรื่องของไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรนะ ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรชาวราศีตุลบ้างในเดือน ในเดือนนี้ ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรบ้างนะคะ อยากบอกอยากแนะนำในเรื่องของ อ่า พันธนาการ บางสิ่งบางอย่างที่มันยึดติดยึดมั่นทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นพันธนาการอยู่นะคะ คุณค่อยๆให้คุณค่อยๆปลดล็อก ปลดล็อกทีละอย่าง ค่อยๆก้าวออกมาจากพันธนาการที่มันผูกไว้เงื่อนไขมีพันธะมีภาระอะไรค่อยๆ บางทีบางอย่างมันไม่ได้ออกมาได้ทันที ค่อยๆทำทีละเรื่องทีละราวทีละเรียงลำดับความสำคัญเนาะ ที่สำคัญปัญหาครอบครัวของคุณน่าจะมีพันธนาการเกี่ยวกับเรื่องปัญหาครอบครัวเนาะ มีพันธะมีภาระที่จะต้อง อ่า ดูแลครอบครัวนะคะ เรื่องปัญหาครอบครัวหลายๆครอบครัวก็มีปัญหา ฉะนั้นการแก้ปัญหามันไม่ใช่ว่าจะตัดทิ้งแล้วก็ออกมาเลยนะคะ แต่ค่อยๆเรียงลำดับความสำคัญอย่างที่บอกของปัญหาปัญหาไหนสำคัญกว่าน้อยหลังค่อยๆจัดการทีละปัญหาแล้วคุณจะ แล้วคุณจะแก้ปัญหาได้นะคะ ถ้าคุณไม่เปลี่ยนอะไรเลยชีวิตคุณก็อยู่แบบนี้แหละนะคะ คุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ดูซิไพ่อยากแนะนำในเรื่องของการเสริมดวง หรือคำแนะนำอย่างไรบ้าง แก้ไขอย่างไรบ้างนะคะ วิธีการเสริมดวงแก้ไข มีอะไรบ้าง นะคะ อ่ะ วิธีการเสริมดวงหรือแก้ไขหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณนะ ให้คุณนะ ให้คุณนะ มีตั้งมั่นนะ กำหนดเป้าหมายตั้งมั่น ตั้งมั่นแล้วไปให้ถึงเส้นชัยนะคะ ไม่ว่าปัญหาอุปสรรคมันจะมากแค่ไหน แต่คุณต้องมีความตั้งมั่น ตั้งเป้าหมาย แล้วก็ไปให้ถึงเป้าหมายที่เราวางไว้ อ่า ระหว่างทางมันอาจจะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามาเป็นบททดสอบ เป็นบทพิสูจน์ให้คุณนะคะ ขอให้คุณอดทนนะคะ อดทนอดกลั้นนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จหรือไปถึงเป้าหมายที่คุณวางไว้นะคะ โอเค นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากบอก อยากเตือน อยากแนะนำนะคะ โอเค นี่คือไพ่ทั่วไปของชาวราศีตุล ต่อไปเราจะมาดูในเรื่องของความรักค่ะ ความรักชาวราศีตุล ขออนุญาตใช้ไพ่สำรับนี้นะ ความรักชาวราศีตุลจะดูเรื่องของความรักสำหรับคนโสด คนที่มีคนคุย และคนที่มีคู่นะคะ คนโสดก่อนเลยค่ะ คนโสดชาวราศีตุลมาดูซิว่าคนโสดความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใครที่โสดนะคะก็ลองเข้ามาดูนะ คนโสดชาวราศีตุลค่ะ คนโสดได้ไพ่สองไม้เท้า ช่วงนี้คุณ เน้นเรื่องงาน นะคะ คนโสด คุณมุ่งมั่นทำงานบางคนมองหางานต่างประเทศนะคะ ด้วยความที่คุณเครียด คุณวิตกกังวล คุณย้ำคิดย้ำทำ คุณนอนไม่หลับ คุณเครียด เครียดเรื่องอะไร เรื่องงาน คุณมองหาอาชีพเสริมนะคะ แต่ไพ่บอกคุณว่า <laughs> นะคะ ในเรื่องของความรักคุณรอเวลาอย่างเดียว เวลามันจะเป็นตัวบางสิ่งบางอย่างทำให้ทุกอย่างดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความรัก เรื่องหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง บางทีมันต้องอาศัยระยะเวลานะคะ แต่คุณเครียดมากเกินไปไหมนะคะ ทำให้ถึงขนาดว่า คิด คิดเยอะ คิดมาก นอนไม่หลับ เครียดนะคะ คุณเลยเหมือนเป็นคนที่ คนโสด คุณเหมือนเป็นแบบ ฉันอยู่แบบนี้แหละ โสดแบบมีความสุขนะ โสด โสดแบบมีความสุข โสดแบบ อ่า ก็หว่านเสน่ห์ไปเรื่อย นะคะ ชาวราศีตุล คุณเหมือน ฉันโสดและฉันมีความสุขนะคะ เห็นไหมคะ มีไพ่เก้าถ้วย หว่านเสน่ห์ ไพ่เก้าเหรียญนะคะ ทำตัวเองให้สวย ให้หล่อ ให้เลิศ ให้เชิดนะคะ อืม คุณเหมือนรู้สึก ว่า กลับมารักตัวเอง อืม แต่ในความรักตัวเองของคุณยังรู้สึกเหมือนว่าภายในใจมันมีคลื่น บางสิ่งบางอย่างมากระทบ บางสิ่งบางอย่างคุณเหมือนยังเศร้ายังเหงา มีไพ่แปดถ้วยเข้ามา รู้สึกเหงา รู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ ไพ่เลยบอกว่า แต่สรุปสุดท้ายคุณก็ยังอยากเป็นคนที่ มุ่งมั่นทำงาน ประสบความสำเร็จในเรื่องของงาน คนโสดคุณเหมือนแบบว่า เออ ฉันอยู่แบบนี้แหละ ฉันก็มีความสุขดี โสดแบบมีความสุข โสดแบบแฮปปี้ แต่ลึกๆภายในใจคุณยังมีอารมณ์ความรู้สึกแบบเหงาไหม ก็เหงานะ เออ ก็เหงานะ ไพ่เลยบอกว่า ให้คุณน่ะรู้จักการเรียนรู้ที่จะให้ เรียนรู้ที่จะรับนะคะ การเรียนรู้แล้วก็คอย ดูแลพึ่งพา ช่วยเหลือนะคะ เอ่อ คุณต้องรู้จักเรียนรู้ที่จะให้ เรียนรู้ที่จะรับ เรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้ผู้รับ แล้วก็เรียนรู้เรื่องของการพึ่งพาอาศัย นะคะ เรียนรู้เรื่องของการพึ่งพาอาศัย ในชีวิตคนเรา คนเราบางทีอยู่โดดเดี่ยวอยู่คนเดียว มันก็อยู่ยากนะคะ แต่เราต้อง อาศัยพึ่งพาคนอื่น คนอื่นพึ่งพาอาศัยเราบ้างอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ บางทีคุณต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของความรักด้วยนะ นะคะ คนโสด แต่ช่วงนี้บอกเลยคุณยังโสดต่อ นะคะ คนโสดคุณยังโสดต่อไป <laughs> เอามาดูสำหรับคนที่มีคนคุยดูซิจะเป็นอย่างไรบ้าง ท่านที่มีคนคุยนะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อ่า สถานะยังไม่ชัดเจน จะเป็นแค่คนคุยต่อหรือยังไงนะคะ สำหรับท่านที่มีคนคุย คุณเหมือนว่า ได้ไพ่ห้าถ้วยอ่ะ คนคุยคะ คุณมีคนคุยนะ แต่คุณได้ไพ่ห้าถ้วยขึ้นมาเนี่ย คุณไปมองแต่อดีต มองแต่เรื่องเก่าเรื่องเดิม เรื่องที่มันทำให้คุณเสียใจ นะคะ คุณคุยหลายคน หรือเปล่านะคะ คุณก็เลยไม่มั่นใจในคนที่คุณคุยอยู่ คุณเลยเลือกที่จะคุยหลายคน มี ตัวเลือกหลายตัวเลือกนะคะ อุ๊ย แต่คนคู่ของคุณ คนที่คุณคุยอยู่เขาโอเคกับคุณมากเลยนะ นี่ คนที่คุณคุยอยู่นะ ตอนนี้ไม่รู้ใครแหละ เขารักคุณ เขามีความมั่นคงในเรื่องของการงาน มั่นคงในเรื่องของการ ความรัก อืม มีแต่ตัวคุณนี่แหละไม่ชัดเจน เขาคอยช่วยเหลือคอย support คอยดูแลคุณ คอยช่วยเหลือคอยเกื้อกูล คอยดูแลนะคะ และเป็นคนที่รู้จักเก็บเงินเก็บทองนะ รู้จักเก็บเงินเก็บทอง ว้าว ได้ไพ่ The Sun ด้วยนะคะ มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีของคุณอะมันเป็นคนที่คนที่คุณ คนที่เข้ามาหาคุณนะตอนนี้หรือคนที่คุณคุยนะตอนนี้ อ่า เข้าเหมือนทางออกทางสว่างของคุณ เขาเหมือนคนที่เข้ามาคอยดูแลคอยช่วยเหลือคอย support อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่กว่าคุณนะคะ อืม ว้าว นะคะ ให้ Empress ขึ้นมานะคะ แต่ถ้าคุณยังไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจในตัวเขาในตัวคุณนะคะ คุณก็ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ เพราะว่าคุณมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์ได้ สำหรับท่านที่มีคนคุยนะ อ่า คุณมีโอกาสที่ได้ไพ่ Empress ขึ้นมา คุณมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์ได้นะคะ อืม เห็นไหมคะ คุณมีโอกาสที่จะตั้งท้องตั้งครรภ์ คุณมีโอกาสที่จะ เอ่อ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ใน ในเรื่องของความรักนะ เออ แต่ไม่ แต่ว่าทำไมคุณรู้สึกทุกข์ใจล่ะ <laughs> มันอาจจะทำให้คุณทุกข์ใจก็ได้นะ คือท้องไม่พร้อมอะไรเงี้ยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราอีกใบหนึ่งสิ เป็นไร เออ เป็นกับใจคุณนี่แหละ ใจคุณลังเลโลเลไม่มั่นใจ แต่คุณอาจจะปล่อยให้ตัวเองตั้งท้องตั้งครรภ์ได้นะคะ อ่ะ โอเคสิ เห็นไหมคะ ไพ่ขึ้นมาบอกว่าใจคุณยัง ยังไม่แน่นอน ยังไม่โอเค แต่คุณก็ปล่อยใจ ปล่อยตัว <laughs> นะคะ สำหรับท่านที่มีคนคุยนะ อ่ะ ดูซิไพ่บอกว่าอย่างไร ถ้ายังไม่พร้อมต้องรู้จักป้องกันนะคะ อืม ไพ่บอกว่า คุณน่ะจะต้องเรียนรู้และต้องเอาบทเรียนจากอดีตมาเป็นประสบการณ์นะคะ นะคะ ความสัมพันธ์ในอดีตน่ะ มันจะทำให้คุณรู้ว่าคุณควรจะทำอย่างไรในความสัมพันธ์ แล้วก็ให้คุณรู้จักที่จะรักมากขึ้นนะคะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปในการที่จะมีคนรักมีความรักนะคะ จริงๆของพวกคุณสองคนสามารถที่จะไปต่อกันได้ แต่เหมือนคุณตัวคุณนี่แหละยังไม่มั่นใจในตัวเอง อาจจะสลับกันได้นะ อืม โอเค นี่คือไพ่ของคนที่มีคนคุยสถานะยังไม่ชัดเจนนะคะ มาดูค่ะ ต่อไปมาดูสำหรับท่านที่มีคู่ ท่านที่มีคู่ชาวราศีตุลนะคะ คนที่มีคู่นะ คนที่มีคู่ชาวราศีตุลมาดูซิจะเป็นอย่างไรบ้าง คนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่ชาวราศีตุลค่ะ มีไพ่ Page of Cups ช่วงนี้อารมณ์คุณไม่มั่นคง ไม่แน่นอน อารมณ์สวิง <laughs> คุณรักตัวเอง <laughs> นะคะ คุณรักตัวเองหรือสำหรับครอบครัวคุณอะ เออ คุณ แต่คุณก็สู้ไม่ถอยนะ เออ มีปัญหามีอะไรเข้ามาคุณก็สู้ไม่ถอย บางทีคุณก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามกงล้อแห่งโชคชะตานำพานะ เพราะคุณรู้สึกว่า อ่า สำหรับท่านที่มีคู่บางทีมันก็ เออ ช่วงนี้ก็อยากเป็นอิสระบ้าง อยากไปท่องเที่ยวบ้างนะคะ อยากพาลูกๆไปท่องเที่ยว อยากใช้จ่ายเงิน <laughs> นะคะ อาจจะเป็นไปได้หมดเลยชาวราศีตุลคนที่มีครอบครัวเนาะ แต่มันก็เหมือนกับว่ามันเป็นมุมสะท้อนกลับนะ มุมสะท้อนกลับว่าสิ่งที่คุณทำก่อนหน้านี้ บางทีก่อนหน้านี้ใช้เงินเยอะพอจะไปอยากไปเที่ยวอยากหลั่นล้าอาจจะไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าช่วงนี้ต้องทำงานหนัก <laughs> นะ มีภาระมีแบกรับภาระอยากไปเที่ยวก็ไม่ได้เที่ยวนะคะ คุณก็เลยรู้สึกบางทีหงุดหงิดเหนื่อยท้อนะคะ แต่คุณก็โอเคอะ <laughs> ด้วยความเป็นครอบครัวนะคะ บางทีช่วงนี้งานเยอะงานยุ่งไม่มีเวลาไปเที่ยวอยากไปไหมอยากไปอยากพาครอบครัวไปเที่ยวอยากพาเด็กๆไปเที่ยวอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าคุณก็ยังไม่พร้อมในเรื่องของงานอาจจะเยอะงานอาจจะยุ่งนะคะ ช่วงนี้รอให้การงาน อ่า อยู่ตัวก่อนคงที่ก่อนถึงค่อยไปเที่ยวนะ มาดูสิคะว่าไพ่อยากบอกอะไรบ้างสำหรับคนมีครอบครัวมีคู่แล้วนะ ไพ่บอกว่าให้รู้จักรักตัวเองบ้าง ดูแลตัวเองรักตัวเองนะคะ เนาะ แล้วก็รู้จักการให้ และก็เรียนรู้ที่จะให้ เรียนรู้ที่จะรัก เรียนรู้ที่จะ มันเป็นประสบการณ์ที่ผ่านมาในเรื่องของความรักนะ คุณสามารถที่จะนำมาจัดการมาใช้ได้ แล้วก็ เอ่อ เปิดใจ <laughs> เปิดใจคุยกัน เปิดใจที่จะให้ เปิดใจที่จะรับพลังงาน บางทีบางคนแบบ ทำงานมันเหนื่อยมันอะไรเงี้ย ก็เปิดใจ เปิดกว้าง เปิดพลังงาน รับแต่สิ่งดีๆ รับพลังงานดีๆเข้ามาในตัวนะคะ energy พลังงานไหนที่มันไม่ดีให้มันออกไปนะคะ รับพลังงานบวก รับพลังงานบวกเข้ามาในตัวเอง พลังงานลบๆ ทิ้งมันไปนะคะ อันนี้คือไพ่รายเดือนของชาวราศีตุลประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอให้ชาวราศีตุลโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ